สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีแฟนๆนะครับที่กำลังติดตามรับชมนะครับที่เพจของนิวมุกดานะครับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ นะครับการเซตระบบ สำหรับคอนเสิร์ตเต้ยโสตายในค่ำคืนนี้นะครับ หม่องทำการแสดงนั่นคือ ลานพระประแดงอาเขตครับ พี่น้องบ้านไกลเรือนเคียงนะครับ เลิกการเลิกงาน นะครับพอท่านใดอยากกลับบ้านนะครับหรือว่า รอคอยการมาของเต้ยโสตายนะครับเชิญได้นะครับเมื่อนี้นะครับเริ่มทำการแสดง1 ทุ่มเป็นต้นไป นะครับสิเต้ยตั้งแต่วินาทีแรกจนฮอดวินาทีสุดท้ายนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับ บ่ค่อยได้ไลฟ์ผ่านเพจนะครับอันนี้เป็นอาจจะเป็นครั้งที่2หรือครั้งที่3นี่แหละ ต่อไปนะครับกสิบ่ค่อยได้ไลฟ์ อยู่ Facebook ส่วนตัวแล้วนะครับจะมา ไลฟ์ผ่าน แฟนเพจแทนนะครับสวัสดีทุกคนครับผม ตอนนี้เวทีเฮ้า50 60 70% แล้วนะครับเหลือแค่ ดึง คานขึ้นนะครับ เครื่องปั่นจะติดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ ทีมงาน พี่ๆนะครับคอนวอยก็พักผ่อน ครับนั่งเศร้าเมื่อยนะครับรอ เวลานะครับ เอาเวลาทำการแสดงใกล้ฮอเวลาทำการแสดงห้องสิถึงคานไฟตรงนี้ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปหลังฮ้านครับ เดี๋ยวพาทุกคนเดินไปหลังเวทีนะครับ กางเกงแตกดูกเอาไปเย็บไปยังบ่ทันได้เย็บเลยครับน้องมี่ ไม่รู้จักร้านไหมมาแถวนี้คือไม่รู้จักร้านว่า ต้องเย็บอะไรยังไง เดี๋ยวให้เบิ่งหมองนี้ก่อนครับ นี่ตรงนี้ครับเป็น คุณพ่อวิทูลเพิ่นได้สั่ง LED นะครับจอ LED มาใส่หม่องระหว่าง นั่งร้านที่แขวนลำโพงนะครับเป็นแท่นฉากเก่าปกติจะมีฉากอยู่หม่องนี้แม่นบ่ เพิ่นใส่เป็นจอ LED นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยฝั่งนั้นครับคือกันครับ ปีนี้นะครับต้องขออภัยแฟนเพลงนะครับที่คาดหวัง ว่าคำผุนร่วมมิตร สิได้ เฮ็ดฉากใหม่นะครับเอาเป็นว่าปีหน้าติดตามปีหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องที่ รอคอยฉากใหม่ของหมอลำคำผุนร่วมมิตรนะครับปีนี้เฮา เอาแบบนี้ไปก่อนนะครับก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่ามันใกล้สิเบิดฤดูกาลนะแม่พี่น้อง ส่วนฉากก็จะเป็นฤดูกาลหน้านะครับก็จะเริ่มทำประมาณเดือนหน้า นะครับน่าจะเป็นเดือนหน้านะครับ ค่ำคืนนี้ขอให้มันหมานเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งรถพระเอกจุ้ยเฉลิมพงษ์ครับ แต่ว่าเต็นท์นี้เฮาก็สิผ่านไปบ่ได้เด้
อะไรไอ้ตำนาน
สวัสดีครับ ทำไมหน้าแดงจังเลย
นี่มันร้อนมากเลยอ่ะเธอ เธอสร้างตำนานอะไรนะเมื่อคืน
เมื่อคืนส่งเราแตกอะ
ใช่ไหมคะเธอไม่ใช่
อะไร
เขาเอิ้นว่าเป่าเจ้ามันสั่นเพราะว่าตูเจ้ามันยาว
ใช่ไหม
เจ้ามันเลยหลังบ่ยามเขานั่ง บัดนี้เวลาเจ้านั่งเจ้าบ่ได้ดึง อันนี้เจ้านั่งลงเลย
แตกโปะหลดมาพี่น้องเอ้ย
ดีนะ
ขั้นสิย่างเข้าไปกับจักสิวางใดเนาะ
ดีนะใส่บ็อกเซอร์ อุ้ยเธอจะส่งไหนเนี่ย
บ่ได้ใส่ส่งในเด้อใส่แต่บ็อกเซอร์
อุ้ยแน่ เสียดายมือแรงอย่าใส่เด้อ
ฮะ
มือแรงมาต้องใส่
มือแรงบ่แตกดอก
แม่นบ่
น้องบ้าทำอะไรอยู่ครับ
กำลังจะแต่งหน้าค่ะ
วันนี้เราเล่นทุ่มหนึ่งใช่ไหม
1 ทุ่ม 1 ทุ่มค่ะพี่น้องคะต้องคืนในทันเด้ ค่ะ
สักหน่อยกับสิลงไปแต่งหน้าด้วย
แมนคือกันเพราะว่าเตรียมพร้อมแล้วเพราะว่ารอไฟค่ะ
ครับ
บอสันเปื่อยแต่นี่ก็เปื่อยแล้วนี่ เปื่อยแล้ว เบิ่งเฮียพูดออกหรอ
ความเป็นจริงนี่อยากมาไลฟ์สดให้แฟนๆได้ดูตอนนางเอกแต่งหน้าอยู่นะแต่ว่า
ใช่ไหม
ต่างคนเราก็ต่างต้อง
มันใช
แต่ง่ใช่ไหม
ฝ้าวค่ะเพราะว่าบ้านกับพี่นิ้วออกตอนแรก เอาง่ายๆก็คือผู้ชายแบบ ไม่ได้แต่งอะไรเยอะเนาะ
ใช่
ผู้หญิง
ทั้งผม
ผม ลงผิวหลายอย่างมันต้องพร้อม
เมื่อคืนน้องบาสไม่ลงผิวนะทุกคนเวลามันกระชั้นชิดมาก
แบบรีบ
แต่ ก็ยังขาวอยู่นะ
โอ้ย
เพราะไฟคำผุนนี่มันเลิศมากๆเลยจะบอกให้
โอ้
เห็นเบิร์ดสอด
คนขาวบ่
ขาวอยู่ โอเคเดี๋ยวให้น้องบัสแต่งตัวเดี๋ยวจะพาทุกคนเดิน
ไปไหนคะไปไหน
ไปหา
วันนี้ใส่สีอะไรคะ
วันนี้ใส่ไม่บอกเดี๋ยวให้ทุกคนมาดูเอง มันสิแตกอีกบ้า
ไม่ต้องแตกเลยอย่าพูด
ใส่สองชั้นไปเลย
นั่งใส่กัน
คุณแล้ว
ใส่เนี่ย
ฟังคุณ เดี๋ยวจะพามาดูพระเอกโจโฉ ครับ พระเอกโจโฉทำอะไรอยู่ สวัสดีครับ พระเอกโจโฉแฟนๆอยากเห็นหน้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้อนไหมครับวันนี้
ทอดแห้งกับพี่น้องที่นี่
ความร้อน บ่ปานใดแต่ว่ากินนิด
สุดยอดครับแต่ว่า
ได้เรื่องอยู่
ไม่ต้องพูด
ครับมื้อนี้เริ่มทุ่มหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อฝากไม่กำลังใจเลยครับ มื้อนี้เพลงนี้อาจจะมีอย่างเซอร์ไพรส์มือขึ้นกลับไปแล้ว
เมื่อคืนนี้ก็เซอร์ไพรส์ไปแล้วหนึ่ง
ครับ ด่าขาดไปเลยเทื่อนึงครับ
วันนี้ใครจะขาด
นะใส่บ็อกเซอร์อะ
ปก
ไม่ใส่บ็อกเซอร์นี่
ปกติพี่ไม่ใส่อะไรขึ้นเลยนะ
ติพระเอกนิวบ่ใส่อย่างเดียวพี่น้องเราบ่ ปลาเลย ขึ้นนั่นแหละเราใส่
ปลาเลยเตะมาขึ้นอ่ะ
เสียดายอ่ะเดี๋ยวมือแรงสิบใส่
เสียดาย
คันนี้มีใครอยู่ก๊อกก๊อกก๊อก ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 5มีใครอยู่บนรถไหม อ้าวแม่นคนบ่นี่
แม่นางฟ้า
โอ้ยนี่เป็นคนหรือนางฟ้า สายตาพี่ได้มาเห็น นับเป็นบุญของชายได้ห่วมเอียงเคียงน้อง
จ้า นี่ พระเอกนี่ว่าเนียนเพจไหนเนี่ย
เพจคำโมเมนกำลังจิตตัวว่าเพจคำผุนเพจของนิวมุกดาเองครับ
นี่ค่ะ
น้องแจนฝาก ติดตามบอกพี่น้องติดตามเพจให้แน่
อ๋อฝากติดตาม เพจพระเอกนิวมุกดาด้วยนะคะ ติดตามเยอะนะคะพระเอกใหม่ไฟแรงนะคะ
ขอบคุณครับ
คือจังหนาเกาหลีนี่คือจังจองคุกอีกน้องอีหลี
จองยังเกาะ
จองกุ๊ก จองกุ๊กจองกุ๊ก
จองคุก
จังน้อยเป็นคุกป่ะ
เกินไป เกินไป
พระเอกเกาหลีนะคะ เจจ้า
อันเช่จ่าไปใส่เช่จ่า
จ้ามา
โอ้ นี่เรามาจอบพระเอกเจนเดี๋ยวมาเห็นนะครับคันนี้จะมีอยู่3คนนะครับมีน้องแจน นะครับแล้วก็คุณอ้อมแล้วพี่จุ้ยแล้วก็น้องเจมส์นะครับน้องเจมส์ไม่รู้ไปไหน ไปเชจ่าที่ไหนก็ไม่รู้ โอเค ไปแผนกต่อไปครับ คำไม่ได้ครับมองนี้ เป็นหม่องยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกหลานหมอลำคำผุนรมมิตรนะครับ นี่คือหิ่งนะครับค่ายอ้อนะครับหิ่งบูชานะครับจะมีพระพุทธรูปอยู่ด้านบนนะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็น ภาพถ่ายของคุณพ่อ คำผุนนะครับ เนาะนะครับลูกหลานกสิมากราบไหว้ก่อนขึ้นเวที นะครับตรงนี้ก็จะเป็น หม่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ไปหม่องต่อไปเลย ตรงนี้ก็เป็นหม่องตากสุดตากผลครับ เพราะว่าหลายงานบ่ค่อยมีแดดเท่ากับเมื่อใดมีแดดเท่ากับสิออกมาตากแบบนี้นะครับเพื่อให้ มัน ไร้กลิ่นนะครับ เพื่อความหอมนะครับ
แล้วก็ว่าดูว่าเห็นเพื่อที่ว่าดู
เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูหัวนมน้องดุจดาวครับ สิถึกแบนบ่วะ
พระเอกทำอะไรอ่ะ
มาแอบถ่ายคนสวยครับ
อย่าได้ประเทศกลางมาเลยค่ะ
<laughs> มันเป็นเอ้า มันเป็นผู้หญิงติ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับของ พี่นิวด้วยนะคะ
จ้ะ
ดูดาวซอฟคุณมา
วันนี้เราขึ้นกี่โมงครับ
วันนี้1 ทุ่มตรงค่ะ
เนี่ย
1 ทุ่มตรงนะคะ
หลายคน
ตลาด เนี่ยก่อน
พระประแดงอาเขต
พระประแดงอาเขตนะคะ
ฮะ
ค่ะ
มีพระเอกมอสใส่สีหยังครับ คิดว่า
อะไรครับ
มื้อนี้ใส่สีหยังครับ
สุดเพชรป่ะครับ
แม่น
น่าจะสีชมพูนะครับ
สีส้มเมื่อคืนนะคะ
ฮะ
คุณพี่พระเอกค่ะ
ไม่เอาแล้วสีส้มเขตลาบ นางเอกอ่อนเฮากำลังเขียนคิ้วครับ เอาย้ายคิ้วเจ้าคือบ่ซ้ำกันย้าย
โอ้ยไปค่ะ โอ้ยเนาะ
เพื่อให้พี่น้องเห็นอันขั้นตอนการเขียนคิ้วนะครับ
มันได้สิบ่ทอกัน
เออ อย่ากดดันปานนั่น
จะกดดันอะไรเห็นบ่ขึ้น
หนีก่อน
แกกอดกอดขึ้นเวทีเลยเมาไร
โอ้ฮัลโหลให้หยังครับนี่ลักปอกสายไฟมันไปขายทีพ่อเอกเบสปอกสายไฟไปขาย อันนี้เพิ่นกำลังเตรียมอุปกรณ์ในการแต่งตัวนะครับค่ำคืนนี้เมืองลั่งพระเอกเบียดครับแล้วเอาหมาหน่อยลงนี่ละมื้อนั้นมันตายค่านี่ละบ่ใส่อยู่ใส่เนาะ
แล้วงูบักอ่างนั่นน่ะ
อะเลี้ยงหอนงูติเดี๋ยวนี้พูดเป็นเล่น ตรงนี้ก็จะเป็นแผนกเสียบครับบ่แม่นเสียบธรรมดาครับ เสียบขนครับ <laughs> คุณแม่เราทำหลายแผนกครับหลายตำแหน่งแห้ง
จ้า
บ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะแม่เนาะเอาซอยกันครับ
ต้องช่วยกันค่ะ ลงมากรุงเทพไม่ได้ออกลำก็ต้องเสียบขนนะคะลูก
เออนะครับ ลงมากรุงเทพ
ทำได้ทุกอย่างจ้า
อีแม่เราขยันขันแข็ง
สู้ๆจ้า
ครับ ตรงนี้ก็เป็นขนนะครับ เสียบเสร็จแล้วก็จะแขวนอยู่ตรงนี้สำหรับอันใดที่เปียกเขาก็ไปตากแดดนะครับ โอเค จะพาเดินมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของใครเอ่ยเนี่ยเสียงไว้ดีๆเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เต็นท์นี้เป็นเต็นท์ของพี่ตั้มผู้จัดการครับ
ฮะ
วันนี้ผู้จัดการมาครับ
ใช่
เจ้าของมาแจกเยอะ
เมื่อคืนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ตั้ม
เบื่อ
ใครเปื่อย
เมา
เมื่อคืนนี้ไม่มีใครเปื่อยหรอกเหนื่อยเฉยๆนะครับ รถคันนี้ของผู้ใดนอมาซองเบิงครับพี่น้อง ผู้ใดอยู่คันนี้เอ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลผู้ใดอยู่คันนี้ครับฮัลโหล
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังนั่น
กำลังหินล่างหนาครับเสร็จหนาครับ
อาบน้ำบ่
น้ำอาบแล้วครับผม
พี่เอกอ้วนว่าอาบน้ำพี่น้องเสื้อผมรวดผมได้กินอยู่
อาบแล้วครับอาบแล้วพี่น้องอาบแล้ว
เสื้อดอก เอาออกไปฟังคุณพระเอกหนึ่งพระเอกหนึ่งสิเบิงสิพาพี่น้องไปเบิงพระเอกหนึ่งตอนหน้าสดครับ สวีดัสสวัสดีพระเอกหนึ่งและพระเอกดิวครับ
สวัสดีครับ
พาพี่น้องมาเบิงหน้าสดก่อนแต่งหน้าของแต่ละคนครับ
มุนเอเล่
ทักทายพี่น้องเนี่ย
สวัสดีครับ โอ้ เอาต่อกันไป ไม่ต้องบอกเข้าไป
เอา โอ้
หันกล้องที่เรา
ขอโทษขอโทษขอโทษ
สวัสดีครับ
ฝากติดตามเพจให้ก่อนนะ
เดี๋ยวเพจเขาชื่อหยัง
เพจนิวมุกดา
อ๋อเพจนิวมุกดา สวัสดีทุกท่านก็แล้วกันครับมื้อนี้มาเฮาทำการแสดงที่พระประแดงอาเขต พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อทางว่าฝั่งพระประแดงพี่ละกับทีมงานคำผุนร่วมมิตรเต้ยโสตายครับ ฝากเพจของคุณนิวมุกดาด้วยนะครับผมคอยติดตามข่าวสารบ่ว่าสิเป็นเรื่องงานลำหรือว่างานจิปาถะของ
งานลักของ
หลายอย่างหลายแนว ตลกโฮฮาอยู่นี่สร้างความสุข
เกินไปนะ ฝากเกินไปนะ
แล้วก็ฝาก
อันไหนของเขา
สโลบายของเราด้วยนะครับผม อันนี้มันของเขา ของเราก็จะเป็นคำยอดฮิตกำลัง โอ้ คนตอนนี้คนพูดตามประมาณ
สองคน
ไม่รู้เป็นแสน
เกินไป
เกินไป
เออ
ต้องอย่างนี้นะครับผม
เห็นหน้าพวกเขาต้อง
เห็นหน้าพวกเขาก็ต้องมาเกินไป
อ่าฮะ โอเค
ขออนุญาตแต่งหน้าแต่งตัวก่อน
มื้อนี้เล่นทุ่มหนึ่งครับเพิ่นฟ้าว เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งหม่องเซาเมื่อยครับ หม่องเซาเมื่อยของผู้ที่มาเบิ่งหมอลำครับผมนะครับ ขอบคุณผู้จัดด้วยนะครับ พระประแดงโปรโมชั่นนะครับ ที่ให้โอกาสลูกหลานหมอลำคำผุนร่วมมิตรได้มาทำการแสดงนะครับ ไม่มีท่านก็ไม่มีคำผุนร่วมมิตรนะครับ ในค่ำคืนที่จะถึงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เฮาเข้างานมาหม่องหั้นแม่นบ่พี่น้อง เข้างานมาหั้น ฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับ คันคอแห้งหรือว่าเมื่อยนะครับ เรามีเครื่องดื่มบริการนะครับ ตรงนี้เรามีเครื่องดื่มบริการนะครับ ตอนนี้เรารอน้ำแข็งอยู่นะครับ ยังไม่มานะครับ ใครที่เหนื่อยนะครับ หรือว่าคอแห้งก็เข้ามาแล้วก็แวะได้นะครับ ทั้งซ้ายและขวา บ่แม่นครับ อันเพิ่นบ่มาครับ <laughs> โอ้ย ตายแล้ว ครับผม นี่ก็จะเป็นรถมิกนะครับ พ่อแล้วเรากำลังเซ็ตอุปกรณ์อยู่ สวัสดีคุณพ่อครับ พ่อเฮา
สวัสดีครับ
กำลัง อันนี้เฮาลองต่อสายบ่ครับพ่อ
ครับ กำลังไอ้เตรียมพร้อม ซาวด์เช็คแล้วครับ มื้อนี้เล่นเตเว่น มื้อนี้เล่น
เป็นเตเว่น เฮาก็เลยต้องเช็คเตเว่นคือกัน
แม่นๆ ครับ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม
1 ทุ่ม
หนึ่ง สอง สาม ตึ้มเลย
เนี่ย
ตรวจจานเลย
<laughs> 1 ทุ่มตรงเราทำการแสดงนะครับ หม่องขายบัตรเฮาอยู่หม่องนี้ครับผม พี่น้องที่มาฮอดกะซื้อบัตรได้ตรงนี้นะครับ ด้านหน้างานจะมีกับข้าวกับปลากับแกล้มขายครับพี่น้องนะครับ ที่นะครับ บ่ทันได้กินข้าวมากินอยู่หน้างานได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา โอเค โอ้ ฮ้อน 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 พี่น้องมากรุงเทพฯ ขึ้นเวทีนี่เหงื่อนี่ปานอาบน้ำพุ่นละไป ฮ้อนแฮง <coughs> คันมาลำกรุงเทพฯ คันบ่อาบน้ำก่อนนอนนี่บ่ได้ครับ ฮ้อนอีหลี แต่อยู่บ้านนี่ อากาศบ้านเฮามันดีเลยพี่น้อง ดีกรุงเทพฯหลาย อยู่บ้านนี่บ่ต้องอาบน้ำก่อนนอนก็ได้นี่ ผมนี่เฮ็ดประจำ ทำประจำ มากรุงเทพฯบ่ได้เลยพี่น้อง เหนียว เหนียว ทั้งเหนียวทั้งเหม็น ทั้งกุย โอเค คงเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวพ้อกันช่วงแต่งหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขออย่าไปขึ้นไปเตรียมของ เตรียมอุปกรณ์ในการแต่งหน้าในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกการกดแชร์กดไลค์ อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ อีพ่อเอายางตรวจงาน <laughs> โอเคครับ อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ